การขายของยุคนี้นะคะ ยิ่งเจาะยิ่งอยู่รอดค่ะ ถ้าเราอยากจะขายของออนไลน์นะคะ บางทีการที่เราขายหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความเขาเรียกว่าลูกค้าอาจจะไม่จดจำเราทั้งในแง่ของ personal branding แล้วก็ในแง่ของแบรนด์นะคะ เราเองอาจจะต้องทำการเจาะกลุ่มลูกค้าแล้วก็โฟกัสให้มันชัดเจนนะคะ ว่าเราอยากจะได้ลูกค้ากลุ่มไหนกันแน่ ยกตัวอย่างเหมือนสมัยก่อนใครเคยมั้งคะที่เวลาไปเที่ยวกลางคืนแล้วเราจะมีแบบร้านข้าวมันไก่อย่างเงี้ยหรือว่าก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาเปิดเฉพาะตอนแบบเที่ยงคืนเท่านั้นจนถึง6โมงเช้า เพราะเขาจะไม่ขายตอนกลางวันเลยค่ะ เนื่องจากว่ากลุ่มลูกค้าของเขาจริงๆ คือคนที่เที่ยวกลางคืนเสร็จ แล้วต้องมาหาอะไรกินเพื่อคุยต่อเพื่อ ซดน้ำแกงให้มันร้อนๆแบบนี้นะคะ ถูกไหมดังนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าเขาจะต้องขายกับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลางคืนเท่านั้น และเขาก็จะรู้ว่าเวลาช่วง period ในการขายของเขาเนี่ยอยู่ในช่วง 6 ชั่วโมง แล้วเขาก็จะรู้ด้วยว่าวันศุกร์วันเสาร์เขาจะต้องเตรียมไก่หรือเตรียมวัตถุดิบเนี่ยเยอะกว่าปกติ เพราะอะไรคะ เพราะว่าปริมาณคนที่มาเที่ยวเนี่ยมันเยอะขึ้นถูกไหม ดังนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดเรายิ่งโฟกัสนะคะ ยิ่งโฟกัสกลุ่มยิ่งโฟกัสกลุ่มลูกค้า ยิ่งแคบ ยิ่งเล็กนะคะ มันจะทำให้เรายิ่งรู้ความต้องการของเขา รสชาติของ ก๋วยเตี๋ยว หรือรสชาติของน้ำซุป มันก็จะต้องมีรสชาติที่มันแซ่บเข้มข้นมากกว่าเดิม เพราะตอนนั้นเป็นไงคะดื่มแอลกอฮอล์จนแบบมึนหมดแล้วนะคะ ต่อมรับรสหายหมดแล้ว มันก็ต้องทำอะไรที่แบบแซ่บๆ กินอะไรที่มันแบบว่าจัดจ้านจัดจ้านแบบนี้นะคะ มันก็จะมีรสชาติที่มันเข้มข้นขึ้น นี่คือถ้าเราโฟกัสกลุ่มเราก็จะเข้าใจความต้องการของลูกค้ามากขึ้น ว่าเขามีปัญหาอะไร แล้วเขาอยากได้อะไรนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดคุณทำธุรกิจนะ คุณต้องแบบโฟกัสลงไปเลยอะว่าคุณอยากจะตอบเขาเรียกว่าคุณอยากจะช่วยหรือแก้ปัญหาให้กับคนกลุ่มไหน แล้วก็กลุ่มลูกค้าคุณน่ะพอคุณรู้แล้วคุณก็พูดซ้ำๆนะคะ ออกเป็น ad ย้ำๆ แล้วก็ทำภาพให้เห็นซ้ำๆชัดๆต่อเนื่องนะคะ เขาก็จะเริ่มจำได้แล้วว่าคุณต้องการแก้ปัญหาให้กับใคร หรือคุณช่วยแก้ปัญหาให้ใครได้ และแบรนด์ของคุณเป็น expert ด้านไหน และแก้ปัญหาให้กับใคร คนกลุ่มนั้นเขาก็อยากจะมาตามคุณนะ อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งการทำการตลาดแบบนี้มันจะทำให้เขาเรียกว่ายิ่งแคบ ยิ่งเล็ก ยิ่งขายดีค่ะ ตอนนี้เราไม่สามารถทำสินค้า1ตัวแล้วขายได้หมดทุกคนนะคะ แบบนั้นมันหมดยุคไปแล้วค่ะ ตอนนี้มันต้องยิ่งทำแคบ ยิ่งเจาะเฉพาะเขาเลยเนี่ย เขาจะยิ่งชอบมากๆเลยค่ะ แล้วยิ่งเราแบบพยายามบอกปัญหา ที่ใกล้เคียงกับกลุ่มลูกค้ามากเท่าไหร่นะคะ พอเรารู้กลุ่มลูกค้าแล้วเนี่ยเราจะได้แล้วว่านางแบบเราจะใช้ใคร ว่ารูปแบบที่เราจะคัดเลือกมาเนี่ยจาก photo stock อะไรก็ตามเนี่ยเราจะเลือกรูปลักษณะแบบไหน อายุประมาณเท่าไหร่ ที่จะตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าของเรานะคะ เพราะว่าการทำสื่อพวกนี้มันก็เกี่ยวเหมือนกันว่าเราจะต้องเห็นภาพลูกค้าเราก่อน ว่าเราอยากได้ลูกค้าสายฝอ เราก็จะต้องหาผู้หญิงผิวแทนๆถูกไหมคะ มาเป็นแบบหรือจะต้องหาโมเดลอะไรยังไงให้มันแบบใกล้เคียงกับกลุ่มว่าที่ลูกค้าของเรามากที่สุดแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราทำการตลาดแบบมีทิศทางมากขึ้นค่ะ นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ยิ่งเจาะยิ่งขายดีค่ะ ถ้าใครอยากจะทราบการตลาดออนไลน์นะคะ แล้วก็อยากจะได้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมอย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ เพจนักขายสายออนไลน์ไว้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ